สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา เที่ยวที่ตลาดนัดนะครับ พอดีผม มาขายของด้วย นี่ครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศที่ตลาดก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าเขามา เป็นตลาดที่กว้างใหญ่มากนะครับ ที่นี่เขาเรียกตลาดหนองดีนะครับ เวลานี้คนยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คนจะมาช่วง ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ เขาก็จะมาซื้อปลาซื้อผักซื้อผลไม้ซื้อของใช้ ของความจำเป็นนะครับ คราวนี้พอมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดู จะพามาที่ร้านผมครับ นี่คือร้านผมเอง นี่ครับ ก็จะขายเคสโทรศัพท์นะครับ มีทุกรุ่นเลยครับ เคสโทรศัพท์ แล้วก็มีรับติดฟิล์ม แล้วก็ขายอุปกรณ์ กระจุกกระจิก เป็น accessory นะครับ นะครับ ก็จะมีหูฟัง หูฟังที่ผมแต่งเสียงเองก็จะเป็นตรงนี้ อันนี้ผมแต่งเสียงเองครับ ทำเอง ตรงนี้ก็จะเป็น accessory สายชาร์จ หัวชาร์จ ช่วงนี้ลำโพงบลูทูธไม่ค่อยได้เอามาลงเลย ก็จะ มีรับซ่อมด้วยนะครับ เวลาลูกค้าจอแตกแบตเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็จะเอา โทรศัพท์มาให้ซ่อมด้วยครับ ก็จะได้ลูกค้าประจำที่ ไปลงตามตลาดครับ เขาก็จะเอาโทรศัพท์มาฝากให้ไปซ่อม ผมก็จะได้ค่าแรงเครื่องหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยครับ อยู่ประมาณนั้นครับ ก็อันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยมานะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่คนออกมาเดินครับ กว่าผมจะเก็บร้านก็ประมาณนู่นแหละครับ หกโมงเย็นก็จะเริ่มเก็บร้าน พอเก็บร้าน เสร็จก็ประมาณสองทุ่มถึงบ้านก็ประมาณ สามทุ่มครับ ทุกวันครับ วันนี้ตลาดหนองดี เนี่ยครับ เก็บผักบ้านมาขายด้วยครับ นี่เหลืออยู่มัดเดียวนะครับ แม่กับแฟนผมช่วยกันเก็บครับ ก็ขายได้ครับ ตลาดนี้ ลูกค้าชอบกินผักออร์แกนิกครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ๆมาลงกันนะครับ สวัสดีนะครับ